สวัสดีครับ ตอนนี้ มาข้อที่สามครับ ถามว่าตอนนี้อาจารย์เขียนเรื่องอาเซียนจะเสร็จหรือยังอย่างไรบ้าง ไอ้เรื่องอาเซียนเนี่ยตั้งแต่เริ่มทำเริ่มคิดจะทำเริ่มเขียนมาเนี่ยก็เพราะพวกเราเนี่ยครับเพราะความจริงไม่เคยตั้งใจว่าจะเป็นนักเขียนอะไรมากมายนะบอกว่าอยากให้เขียนก็เลยลองทำดูและคำที่ขอมาแต่ละเรื่องเนี่ยโหมันยากนะคือไม่สามารถจะไปหาในอินเทอร์เน็ตไม่สามารถที่จะไปพูดคุยอะไรแค่นี้นิดหน่อยแล้วจะรู้และเขียนตอบได้เพราะว่าอะไรความต้องการของเรานี่แม่มันลึกซึ้งไอ้ผมเนี่ยไม่มั่นใจหรอกจะเขียนหนังสือออกมาแฟนเพจนี่แหละครับช่วยทำให้ผมมั่นใจเพราะว่าจะบอกมาตลอดว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่และดูแต่ละอย่างที่อยากได้นะฮะเนี่ยอยากรู้นิสัยใจคอของคนในแต่ละประเทศโอ้โห อย่างนี้ผมจะไปหาทางอินเทอร์เน็ตได้ไหมเนี่ยอยากรู้ความเชื่อของเขาว่าเขามีความเชื่ออะไรทัศนคติที่เขามีต่อคนไทยเป็นอย่างไรบ้างมองไทยเป็นยังไงนี่นี่คือคำถามนี่ก็ยากนะถ้าถามแบบนี้กับประเทศอย่างออสเตรเลียอย่างยุโรปหรืออเมริกานี่ผมยังพอนั่นได้ สิงคโปร์ญี่ปุ่นนี่ก็มีเพื่อนอยู่มาเลก็มีเพื่อนอยู่ ฮ่องกงก็เคยมีบ้านอย่างนี้ยังตอบได้อย่างนี้ยังเขียนได้แต่มาแบบนี้กับประเทศในอาเซียนนี่ยากเลยครับ ก็ต้องสารภาพว่าผมแค่ไปประเทศพวกนี้ก็แค่ไปเที่ยวไม่ได้สัมผัสเชิงลึกขนาดนั้นก็เลยต้องใช้เวลาครับ ต้องไปเพราะฉะนั้นเล่มนี้นอกจากจะได้ดูได้อ่านเนื้อหาแล้วก็จะมีรูปด้วยนะครับคิดว่าไม่เกินเดือนนี้นะครับก็เสร็จแน่ๆนะฮะขอบคุณแฟนเพจทุกคนครับที่ให้กำลังใจนะฮะ แล้วก็ออกมาแล้วอย่าลืมไปซื้อนะมันขายไม่ออกเดี๋ยวสำนักพิมพ์ด่าผมผมเตือนเขาแล้วนะบอกว่าเอ้ยอย่าไปมั่นใจนะผมเขียนหนังสือผมไม่ใช่นักเขียนผมมาพูดได้ รู้เรื่องแต่เขียนนะผมไม่ถนัดหรอกนะ เขาก็บอกโอ้ยไม่เป็นไรอาจารย์คงเห็นผมขายดีมาสองเล่มนะไอ้สองเล่มขายดีมันฟุกนะฮะ